เรามาฝึกท้องแบบ Circuit Training ครับ แบบ HIIT ครับ ด้วยบอดี้เวทครับ เราเริ่มมาเลยครับ ท่าแรกผมจะเปิดด้วยท่า Bicycle Crunch ครับ สลับซ้ายขวาก็ 10 นาทีครับ ไม่ใช่ สลับซ้ายขวาก็ 10 ครั้งครับ ก็รวมไปกลับก็ 20 ครั้งครับ สลับกันครับ ก็นับกันเอาเองนะครับ เนี่ยครับ พอครบ 10 ครั้งเสร็จแล้วก็ไปท่าที่ 2 นะครับ ทันทีครับ ไม่มีพักครับ ท่าที่ 2 ก็คือ Russian Twist ครับ ใช้ลูกบอลครับ มือเปล่าก็ได้ครับ ถ้าไม่มีลูกบอลครับ บิดให้สุดนะครับ เนี่ยครับ ยกขาขึ้นครับ บิดให้สุดนะครับ มันทำได้ทั้งขาตรงและขางอครับ 10 ครั้งเหมือนกันครับ สำหรับขาตรงก็มันจะยากกว่าหน่อย ต้องมีขาคนที่แข็งแรงระดับหนึ่งครับ คือถ้าทำเป็น circuit ผมจะไม่ทำขาตรงครับ บางทีมันล้าก่อน มันไม่ได้ตามจำนวนที่เราตั้งใจไว้ครับ เราไปท่าที่ 3 กันเลยครับ ท่าอะไรวะเนี่ย อ๋อ Side to side ครับ หรือ plank twist ครับ บิดเอวไปด้านข้าง ทำท่า plank ครับ ทำท่า elbow plank ครับ แล้วก็บิดแค่เอวครับ สลับซ้ายขวาเนี่ยครับ ก็ทำทั้งหมดก็ 10 ครั้งเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครับ นี่ครับ ก็เราฝึกกันเป็นรูปแบบของ Circuit Training ครับ เราจะไม่มีการพักนะครับ เขาเรียกได้หลายแบบ บางคนเขาก็เรียก Giant Set ฝึกท่านี้เสร็จไปท่านี้ต่อเลยบาง เนี่ยครับ เราก็ไปกันท่าที่ 4 แล้วครับ Plank in and out close and open ครับ in and out ก็คือนอกกับใน ก็ close and open ก็คือเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยครับ เนี่ยครับ ท่านี้ท่าเดียวก็เบิร์นไขมันสุดยอดแล้วครับ ไม่เชื่อลองดูครับ เราก็ฝึกกันทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ เราจะไม่พักนะครับ พอครบ 10 ครั้งเราก็จะไปท่าอื่นทันทีเลยนะครับ ทุกการฝึกของเราครับ การฝึกท้องแบบนี้ครับ รูปแบบนี้ครับ บางคนยังไม่เคยสัมผัสครับ ผมบอกเลย คุณฝึกตามคลิปผมได้เลยนะครับ ครบแล้วยังครับ ก็ไปท่าที่ 5 กันเลยนะครับ ท่าที่ 5 ก็คือ อ๋อ Elbow plank ไอ้สไปเดอร์แมนครับ ขาเริ่มล้าแล้วครับ มันก็เลยขยับได้นิดเดียวเห็นไหม จริงปกติผมฝึกท่านี้นะ ก็คือหัวเข่าก็คือจะถึงศอกเลยครับ ที่ฝึกนะครับ แต่ว่าก็คือขามันเริ่มล้าแล้วไง มันเป็นท่าสุดท้ายครับ เนี่ยครับ ท่าที่ 6 ครับ ก็คือ Mountain Climber ครับ Switching ครับ เป็นการสลับ Mountain Climber ครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดซ้ายขวาก็นับเป็นหนึ่งครับ ก็ 10 ครั้งเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ผมจะเอารูปแบบเนี้ยครับ มาฝึกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าฝึกท้องเขาฝึกกันยังไงครับ